เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปกินข้าวด้วยครับพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับต้มซั่วอึ่งผมมื้อนี้พี่น้องได้การบ่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับมื้อนี้สิพาเข้าครัวครับผมเมื่อคืนนี่ฝนตกลงมาแห้งอยู่พี่น้องตอนนี้ก็ยังปอกแปกปอกแปกอยู่ครับ ก็เลยได้อ่า อึ่งครับผมได้อึ่งได้เขียดอีโม่ครับ มาเฮ็ดเมนูต้มซั่วกันแซ่บๆครับผมมื้อนี้นี่แหละครับอึ่งกะครับ อันนี้ก็เป็นพวกผักครับพวกเครื่องต้มครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นพวก อ่า แจ่วครับข้าวคั่วผงชูรสครับน้ำปลาน้ำปลาร้าครับอันนี้อีหยังมาตันตีอันนี้ก็ไหสังหารครับพี่น้องไหสังหารครับ เขาเอา นอกด้วยเกลือก่อนครับผมเราจังลวกน้ำร้อนครับ อ่ามื้อนี้ก็มานั่งอยู่ข้างนอกนี่ครับเฮ็ดแบบบ้านๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับ เดี๋ยวตามกันไปพี่น้องว่ามื้อนี้ต้มซั่วอึ่งเฮาสิแซ่บปานใดครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเอ่อ ไอ้เครื่องของแต่ละอย่างครับว่ามีหยังแหน่พี่น้องนี่ฟ้าก็ฮ้องครึมๆอยู่ครับเดี๋ยวตามกันครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องอึ่งครับเป็นอึ่งแดงน้อยครับผม อ่าตัวน้อยๆยังสี่ละครับทั้งแซ่บครับผมกระดูกกรอบหอมแล้วพี่น้องกินได้ทั้งตัวทั้งกระดูกเลยครับ เอา เฮานอกอ่าเกลือครับผม ใส่ในไหนั่นแหละครับนอกเกลือแล้วก็ เอ่อลวกด้วยน้ำร้อนครับผมเอาหัวสังไคร้ใส่แน่ครับให้หอมครับผม อันนี้เป็นเครื่องต้มครับพี่น้องมีอย่างแน่วสันติครับนี่ครับข่าครับผม หัวเสียงไข่ครับ ใบมะกรูดครับพี่น้องแล้วก็ขาดบ่ได้แล้วครับสำหรับต้มอึ่งครับใบมะขามอ่อนพี่น้องต้องใส่น้ำครับ อันนี้ก็เป็น อ่าผักบัวครับหรือว่าต้นหอมครับเอามาซอยใส่ตอนปรุงพี่น้อง อันนี้ก็ผักเสริมครับ หรือสะระแหน่ครับ เอามาซอยใส่ตอนปรุงคือกันครับ ที่ผมขาดไปมื้อนี้ก็คือผักหอมเปรย์ครับ หอมเปรย์หรือผมเอิ้นว่าผักหอมห่อครับ สำหรับการต้มซั่วนี่ต้องใส่พี่น้อง บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ อ่า เฮาตอนต้มเฮาใส่ไอ้กะเพราแดงไปแทนครับพี่น้อง อันนี้ก็ ทั้งนี้ก็สิเป็นพวกเครื่องปรุงครับพี่น้อง ก็ อัน มีน้ำปลา มีน้ำปลาแดกครับขาดบ่ได้ครับ มีแจ่วขั่วพี่น้อง อันนั้นก็มี อันนั้นก็เป็นข้าวคั่วครับ ผงชูรสครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิข้าวคั่วแบบบ้านๆกันครับ มาเฮ็ดต้มอึ่งกันแซ่บๆพี่น้อง นี่แหละครับ เตาไฟเฮาครับ เอาแบบบ้านนอกบ้านนอกเลยครับ แบบลูกทงลูกทงเลยครับ ต้มอึ่งสูตรภูพานครับผมมื้อนี้ นี่ก็อยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ ตั้งหม้อครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราตั้งหม้อกันครับ เดี๋ยว ใส่น้ำลงไปตั้งหม้อแล้วครับ เดี๋ยวสิใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดละพี่น้องบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ตั้งหม้อครับ เอาเครื่องต้มใส่ลงไปครับพี่น้อง ก็มีข่าครับ มีหัวเชียงไคร้ครับ มีใบมะกรูดครับ แล้วก็ อันใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยครับ เพราะว่าเราต้องการรสส้มเด้พี่น้องให้ออกเปรี้ยวๆครับผม เราก็เลยต้องใส่ใบมะขามลงไปเพื่อที่ให้ รสเปรี้ยวรสส้มมันออกครับ ให้มันเปื่อยจักหน่อยครับ มันจังสิส้มครับ ถ้าเราไปใส่ตอนเราสิปรุงนี่ อ่า มันก็จะบ่ส้มพี่น้อง ใบมะกรูดก็จะใส่หลายครับ ถ้าใส่หลายมันสิขมพี่น้อง เดี๋ยวเราสิท่าให้หม้อเดือดครับบัดนี้ นี่แหละครับครัวบ้านๆเลยครับผม เฮ้ยได้บรรยากาศขนาดพี่น้องเลยฝนก็ตกลิ้นเนาะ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 นี่ครับ เดี๋ยวเราสิกึดไว้ครับ กึดหรือบ้านผมบ้านผมเอิ้นว่ากึดครับ แต่เพื่อนบอกว่าปิดครับ เดี๋ยวท่าให้หม้อเดือดครับ เดี๋ยวเราจังสิใส่อึ่งครับพี่น้อง โอ้ยฝนก็ตกพี่น้องฝนตกแห้งแล้ว เดี๋ยวเราสิใส่อึ่งครับบัดนี้ ผมเอาหัวเจียงไคร้ออกแล้วครับ เดี๋ยวเราสิใส่อึ่งเทลงไปเลยครับพี่น้อง เอาได้การครับผม เดี๋ยวทาให้เดือดครับ ทาให้เดือด แล้วเขาจังเสีย ปรุงจักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดก ใส่ไอ้ อีน้ำปลาครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนครับ โอ้ได้การพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยว ใส่น้ำปลาแดกครับ ใส่ น้ำปลาครับ ใส่ผงชูรสครับผม แล้วก็ใส่ไอ้กะเพราแดงจักหน่อยพี่น้อง โอ้ยน่ากินแล้วครับพี่น้อง ตำนี้ก็หอมนะครับผม มาเบิ่งดูพี่น้องบัดนี้ โอ้ได้การครับพี่น้องได้การได้การครับ เดี๋ยวหอมหอมครับหอม หอมไอ้กะเพราแดงพี่น้องเดี๋ยวซิมน้ำเบิ่งครับผสมบ่พี่น้อง อุ้ย สมพอดีแล้วครับพี่น้อง อันนี้ถ้ากินต้มก็โอเคแล้วครับนี่ครับ ต้มนี่แซ่บเลยพี่น้องแต่ว่าผมจะปรุงต่อครับเพราะว่าผมจะเฮ็ดซั่วครับ ถ้าจะกินต้มนี่เดี๋ยวก็ตักออกไปเลยพี่น้อง ได้การครับได้การได้การ เดี๋ยวยกลงครับพี่น้องบัดนี้ยกลงปรุงเป็นซั่วครับ แม่ได้การพี่น้องแค่ต้มก็แซ่บแล้วครับ แต่ บ้านผมแบบภูพานนี่จะบ่นิยมกินต้มซื่อๆครับเดี๋ยวเขาสิปรุงเป็นซั่วพี่น้องก็กินต้มซั่วครับผม เดี๋ยวปรุงกันครับบัดนี้ว่าต้มซั่วเขาใส่อหย่างเนี้ย ใส่ผักเสริมลงไปพี่น้อง เขาใส่ผักเสริมแล้วก็ใส่ต้นหอมพี่น้องใส่ต้นหอมครับ ต้นหอมใส่ให้หมดเลยครับที่ซอยไว้ โอ้ย <laughs> นี่พี่น้องเทเลย โอ้ยได้การครับได้การ นี่ครับ เอาใส่ผักแล้วพี่น้อง ใส่แจ่วขัวครับพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่หลายครับ บ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยครับผม นะครับ ใส่แจ่วขัวลงไปแล้วครับ ใส่ข้าวคั่วครับพี่น้อง พอดีว่าอันบวงแรกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแล้วครับ ใส่ข้าวคั่วกับใส่แจ่วขัวลงไปแล้วพี่น้องน้ำต้มเหนียวบ่ต้องเพิ่มมีหยังแล้วครับเพราะว่าแซ่บแล้วครับตั้งแต่ต้มพุ่นละครับผมตั้งแต่ อันข้างไฟพุ่นละพี่น้องเดี๋ยวมาซิมเบิ่งครับ ว่า ต้องเพิ่มเผ็ดอีกจักหน่อยบ่ อืมในการพี่น้องในการ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมักเผ็ดจักหน่อยครับเดี๋ยว ใส่เผ็ดลงไปอีกจักหน่อยพี่น้องนี่ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ โอ้ได้การครับ ฝนกระตกพี่น้องได้ฟิวขนาดต้มอึ่งมานี่ นี่พี่น้องเป็นไงครับโอ้ยได้การได้การ เดี๋ยวซิมน้ำอีกจังหน่อยพี่น้อง อืมได้การพี่น้องแซ่บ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  เฮ้ยพี่น้องเป็นไงครับ นี่ครับ นี่แม่ไข่ครับตัวนี้โอ้ย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปกินข้าวด้วยครับพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับต้มซั่วอึ่งผมมื้อนี้พี่น้องได้การบ่ครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันครับผม เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันพี่น้อง โอ้ยหอมครับหอมหอม หอมขนาดเลยครับ น้ำลายแตกแล้วผมน้ำลายไหลแล้ว นี่แหละครับต้มซั่วอึ่งครับ สูตรภูพานครับผม โอ้ยเป็นไงพี่น้องเป็นไงครับ เดี๋ยว ใส่ละตัวแม่ไข่อยู่ใส่ละ อืมนี่พี่น้อง แม่ไข่ครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว นี่ครับ เอาน้ำจักหน่อย อืม โอ้ยละมุนลิ้นขนาดพี่น้อง กินได้ทั้งกระดูกครับตัวน้อยๆนี่หอมพี่น้อง อืม ได้การพี่น้องได้การ อืม นี่ครับ
เลิศค่ะ
Wow.
นี่แหละครับพี่น้องต้มซั่วอึ่งผมครับ สูตรภูพานครับพี่น้อง สูตรภูพานกาฬสินธุ์ครับสูตรภูไทเขาวงพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นต้มซั่วครับ อันใส่ไอ้แจ่วขัวใส่ข้าวคั่วครับ อืม ได้คำเดียวว่าสุดยอดพี่น้องปลายมับครับ ฟังทั้งนี้นี่จะเป็นต้มพี่น้อง ต้มนี่ เดี๋ยวบ่ได้ใส่เอ่อข้าวคั่วเดี๋ยวบ่ได้ใส่แจ่วขัวพี่น้อง อืม อันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้องหอมกะเพราแดงครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับอีสานสำมะปีมะลำมะลอยครับ อันค้าเห็ดต้มซั่วอึ่งครับผมฝนตกมากสิล่ะครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้อง โอ้โหว่า หาเสียงที่เป็นยังไง <laughs> กเอาเอาตามกันเยอะเหมือนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวครับอีสานสำมะปีมะลำมะลอยครับผมพาพี่น้องเฮ็ดต้มซั่วอึ่งตอนฝนตกลงมาใหม่ๆจังซี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม สุดยอดพี่น้องสุดยอด อีกจะค่ำอีกจะค่ำ อืม ไปละเดี๋ยวมีคนน้ำลายแตกน้ำผม <laughs> สุดยอดครับไปมาพี่น้อง